และที่สำคัญอย่างที่บอกนู้น เต็มทุ่งไปหมดครับนะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะครับผมช่างระเดชอยู่อ่างเก็บน้ำครับเอาเรือลงอ่างเนาะวันนี้ช่างระเดชจะพามาเก็บผักบุ้งครับเป็นผักบุ้งแดงผักบุ้งยอด เราจะเก็บผักบุ้งเอาไปขายสร้างรายได้กันนะครับที่อ่างเก็บน้ำนี่แหละดูนี่ เห็นไหม ยอดเต็มเลยครับช่างระเดชเก็บไปแล้วรอบนึงนะ แล้วก็รอจังหวะเขาแทงยอดมาใหม่ครับเนี่ย เยอะมาก เราจะเก็บเอาไปขายให้กับร้านที่เขาขายส้มตำร้านลาบนะครับผักบุ้งอย่างนี้เขานิยมกินแนมกับ พวกลาบพวกส้มตำครับเนี่ย เดี๋ยวไปเริ่มเก็บกัน วิธีการก็คือ เราจะล้างเรือให้สะอาดนะครับจากนั้นก็จะตักน้ำเนี่ยใส่เรือสักประมาณนึง ให้ผักบุ้งเวลาเราเก็บขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ใส่ท้องเรือแบบนี้เขาจะไม่ช้ำครับ แล้วเราจะเลือกเก็บแต่ยอดอ่อนๆเลยเนี่ย จะไม่เก็บยาวเกินนะสักประมาณนี้ครับ ยอดอ่อนๆกรอบๆกินได้ทั้งก้านเลยเนี่ย แบบนี้บ้านเพื่อนๆที่เพียงน้องนาๆเนี่ยเรียกผักบุ้งอะไรกันครับเนี่ย บ้านช่างณเดชน์เรียกว่าผักบุ้งแดงดูครับลักษณะเขาจะแทงยอดแบบนี้นะเราก็เด็ดสักประมาณ คืบครึ่งครับผม เนี่ยประมาณเนี้ย เอาอ่อนๆเน้นอ่อนๆแล้วก็ ใส่ท้องเรือเลย แบบนี้เขาจะไม่ ช้ำครับเนี่ย แล้วยอดดูเนี่ยเนี่ยรอยที่ช่างเด็ดเก็บไปรอบที่แล้วครับ แล้วเขาก็แทงยอดมาใหม่นี่ ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกนะผักบุ้งอย่างนี้ครับ และที่สำคัญอย่างที่บอกนู้น เต็มทุ่งไปหมดครับนะ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้กันสักเท่าไหร่ ชีวิตชนบทวิถีมั่นทุ่งบ้านนอกอย่างนี้ก็ อะไรที่พอหาสร้างรายได้ได้ก็เอาหมดนะครับ ผักแบบนี้นี่เราก็ไม่ได้ลงทุนปลูกครับ เขาขึ้นเองตามธรรมชาตินี่แค่เรามา เด็ดแล้วก็เอาไปขายนะนี่ดูยอดแทงสวยๆสวยๆครับ เก็บเสร็จแล้วเราก็มาที่ต้นลำธารครับ มาหาน้ำเย็นๆชื่นใจ โอ้ อากาศร้อนๆแบบนี้ก็ ฮุบ โอ้ โอ้ โคตรชื่นใจเลยครับ มา น้ำเย็นๆครับผม ไหลมาจากร่องภูเขา เป็นลำธารน้ำดิบๆ อ่า นอนแช่สบายครับ ห่างไกลผู้คน ไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวครับ แต่ว่า มันแบบ เป็นส่วนตัว มีน้ำตกส่วนตัวฮะ เนี่ย โอ้เย็นเย็นเย็น ชื่นใจสุดๆครับ วิถีง่ายๆ แต่ได้ตังครับ นี่ ตังเราอยู่ในเรือนี่ <laughs> เดี๋ยวเราล้างผักบุ้งทำความสะอาดครับ แล้วก็ เอาไปขายกันได้แล้ว นี่เห็นไหม แช่น้ำไว้แบบนี้แล้วเขาจะไม่เหี่ยวไม่ช้ำครับ ผักบุ้งสดๆ โอ้โห สดสดปิ๊งปิ๊งครับนี่ ในกระป๋องเราก็จะใส่น้ำไปหน่อยนะครับ เพื่อ ให้เขาสดชื่น ได้แล้วครับ ค่าเรี่ยวค่าแรงวันนี้ เดี๋ยวเอาตัวผักบุ้งเนี่ยไปขายกัน ผักบุ้งที่งอก อ่าในน้ำที่สะอาดสะอาดแบบนี้เนี่ย แล้วก็เก็บด้วยความทนุถนอมแบบเนี้ย น่ากินครับกรอบๆ <laughs>
พอดีผักบุ้งนา
ผัก
ทำให้คนกินส้มตำ
มาแล้วคนซื้อ
มาแล้วอ้าว
ง่ายๆแต่ได้ตังค์ขอบคุณครับประยุ
จ้า
ใครอยากกินผักบุ้งกรอบๆมาที่ร้าน
ลาบอุบล
ร้านประยุลาบอุบลเนาะตรงนี้เขาเรียกพิกัด
อืม หัวแหลมพ่อครูหัวแหลม
โค้งหัวแหลมชำราญเนาะ
ใช่
อ่ะมากินผักบุ้งช่างณเดชน์ได้ครับที่ร้านประยุนะ <laughs> พร้อมกันมองกล้องยิ้ม เอา <laughs> ทีมงานวิถีพื้นบ้านพร้อมหรือยัง อ้าววันนี้เมนูตำกันอีกแล้วครับทุกคน
ตำตดแตก
เฮ้ย ไม่ใช่ ตำแตงไข่ต้ม <laughs> ไม่ใช่ตำตดแตก
ก็พ่อลุงก็หนูได้ยินพ่อบอก
อันนี้อันนั้นเราคุยกันหลังกล้องเงียบๆเราไม่คุยกันหน้ากล้องไงเออ เราจะเอาตำตำแตงไข่ต้มกินกับ
ตำกินกับตำที่แตก
เฮ้ยไม่เอาไม่พูดดีๆพูดดีๆลูกกินกับผักบุ้งยอดอ่อนๆที่เราไปเก็บกันมาครับนี่ เอาแผนกเครื่องทำเอาเลยตามนั่นนี่นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน จับสากจากนี่เดี๋ยวพ่อใส่ให้ คลุกให้ดีก่อน
หนูใส่เองนะพ่อ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ลูกเหลว
คลุกให้ดีคลุกให้ดี อ่ะ อะโดมาช่วยกัน ช่วยกันกวาด <laughs> โอ้ย แลยุ่งยากอ่ะเอา
ชื่อช่อง
พร้อมกันอุ้ยตกละแตง ตำแตงไข่ต้มครับผม
ตำแรงไข่เท
อ่าไม่พูดดีๆนะพูดดีๆลูก อ่ะคลุกนั่น ไม่ หน้าตาครับนี่ อือหือ ดู แตงกวาไม่ต้องสับครับหั่นชิ้นๆอย่างนี้เลยชื่นใจ <laughs> เสร็จแล้วตักเสิร์ฟครับนี่ ไข่ต้มจากฟาร์มของเราเอง เลี้ยงไก่ไว้ก็ได้กินไข่อยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ ตำแตงไข่ต้มครับผมกับผักบุ้งกรอบๆมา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 ลองชิมกัน พร้อมยังพร้อมกันยังเด็กๆ <laughs> ก่อนกินก็โรยแคบหมูครับนี่
เอาแล้วแล้ว
มามามาแซ่บๆนำกันโคนันจัดเลย คุโดรีวิวอะไรวันนี้ ไส้กรอกเหรอเอา
อืมจะ
เอาตักเลยนั่นช้อนนี่ มาครับทุกคน โอ้ยน้ำลายแตก นี่คนนั้นจัดไข่แล้วนะอืม อือหือ ผักบุ้งกับกรอบ ข้าวกรอบอร่อยไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม อืมวิธีการครับ ไข่ต้ม
อืมอืมอืม
อ่ะลองดู ตำแตงละไข่ต้มครับ อืม ไข่จากที่เราที่ฟาร์มเองครับ เพิ่งออกจากไข่มาใหม่ๆวันนี้เลยเนี่ย อืม อืม เป็นไง
เผ็ด
เห็นไหม อืม อืมน้ำส้มตำนี่เด็ดได้เรื่องเลยอืม คลิปนี้ก็ช้างเดชพาทุกคนเนี่ย ไปเก็บ ยอดผักบุ้งที่อ่างเก็บน้ำกันมานะครับแล้วก็เอามาทำ เมนูแซ่บๆแบบนี้ ใครชอบคลิปที่เราออกไปหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเอาไว้พบกันใหม่เมื่อไหร่ คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้เราลาไปก่อนใช่ไหม แล้วคลิปหน้าเราจะไปเก็บไข่กันอีกหรือเปล่าอืมไข่เราเลี้ยงเองใช่ไหมอ่าโอเคก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย